สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ ในคลิปแรกนี้นะครับ เราก็จะมาทบทวนกันนิดนึงนะครับว่า ตัว forex คืออะไรนะครับ forex ก็คือ foreign exchange market นะครับ ก็คือเป็นตลาด ซื้อขายเงินตราอัตราแลกเปลี่ยนนะครับนะก็ตัว ตลาดนี้เป็นตลาดที่แบบใหญ่มากๆเลยนะครับ ใหญ่แบบ เป็นตลาดที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าดูๆแล้วมันไม่ดู เป็นที่รู้จักมากเหมือนตลาดหุ้นนะครับนะแต่ว่าปริมาณการซื้อขายตลาด forex เนี่ยมีสภาพคล่องสูงมากถึง6ล้านล้านดอลลาร์ต่อวันนะครับนั้นเยอะขนาดไหน6ล้านล้านนะครับฉะนั้น เรื่องการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยมันก็เลย มีความเรียกว่าผันผวนสูงมากนะครับเนาะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่า ตลาด forex เนี่ยจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนไหวของ ตัวราคาเนี่ยนะก็คือมันมีคนซื้อคนขายอ่ะเหมือนกับตลาดเปิดใช่ไหมเหมือนกับเราไป ตลาดหน้าปากซอยเงี้ยไปเมื่อไหร่มันก็เปิดนะครับนะแต่ว่าตอนที่คนจะมาเยอะๆมันจะมีแค่ตอนเช้าใช่ไหมครับ นะตอนแม่ค้ามาขายผักขายปลามาตั้งแผงกันตอนเช้าสายๆเขาตลาดวายเก็บหมดแต่ตัวตลาดยังเปิดอยู่นะครับใครอยากจะเข้ามาซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้แต่ว่า มันจะไม่คึกคักนะครับเนาะอันนั้นก็เป็นการเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ นะซึ่ง ตัวการเคลื่อนไหวก็จะตามเวลาของที่ทำการธนาคารกลางของแต่ละประเทศต่างๆนะครับเนาะซึ่ง ตัวธนาคารกลางนี่แหละที่เป็นตัวขับเคลื่อนราคานะครับ โอเคนี้กำไรเกิดขึ้นยังไงนะก็คือสมมติว่าเราไปเที่ยวเมืองนอกใช่ไหมครับเราไปอเมริกาเราก็ แลกเงินไว้ 1,000 เหรียญนะครับเนาะตอนนั้น1เหรียญ 34.7 บาทนะครับเนาะแล้วก็ เราก็ต้องเสียเงินแลกเป็นเงินบาทนะครับ 34. 3,400 ไม่ใช่พูดผิดนะ 34,700 บาทนะครับพอกลับมาอัตราการแลกเปลี่ยนลดลงนะครับบาทแข็งขึ้นมานิดนึงอีก 0.1 สตางค์นะครับก็เป็น 34.71 บาทต่อดอลลาร์นะครับนะก็จะได้เงินกลับมาเพิ่มอีก10 บาทเป็นกำไรของเรานะครับนะ forex ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะคือเห็นว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะไม่ผันผวนมากครับเพราะว่าถ้าวันนี้33นะพรุ่งนี้30อย่างเงี้ยโอ้โหใครทำการค้าขายส่งออกนี่ตายแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้น ราคามันก็จะไม่ได้เคลื่อนไหวมากแต่ว่ามันจะเคลื่อนไหวกันระดับจุดทศนิยมนะครับนะแต่ว่า เราก็ใช้ปริมาณทศนิยมเนี่ยนะครับนะ ให้ดูนะครับสมมติว่าถ้าเราแลกเงิน 1,000 เหรียญใช่ไหมครับ เราต้องใช้เงิน 34,000 นะครับนะเราจะได้กำไร10บาท นะครับนะแต่ถ้าเราแลกเป็น 100,000 เหรียญนะครับนะ เราใช้เงินไป3ล้านนะสมมติว่าเรา3ล้านแล้วก็แลกกลับมาได้ ราคาขึ้นมา 0.01 บาทเนี่ยนะครับก็คือ1สตางค์เนี่ยนะครับนะเราได้กำไร 1,000 บาทใช่ไหมเรา ลงทุนก็ได้ครับเราลงทุน3ล้านบาทนะครับนะเราได้กำไร1บาทก็เราก็ทำได้มันก็กำไรเนาะใช่ไหมสมมติว่า เรามีเงินเท่านี้ เรามีเงินอยู่ 30,000 เนี่ยเรา10บาทเราอาจจะได้ไปซื้อขนมกินได้หรือเปล่านะเดี๋ยวนี้นะครับนะแต่ถ้าเราเอาเงินเนี่ยทุ่มไปเลย3ล้านบาทนะครับเราได้กำไรมา 1,000 นะมันก็เป็น สัดส่วนเดียวกันเลยนะครับนะแต่ว่า 1,000 บาทเนี่ยเราเอาไปกินข้าวได้หลายวันนะครับ อันถ้าเรามีเงินเท่านี้เราก็เอามาทุ่มซื้ออัตราแลกเปลี่ยนก็ได้ไปซื้อใน ไปแลกกับบริษัทแลกเงินนะครับนะไปแลกที่สนามบินที่ธนาคารเราก็จะได้ประมาณนี้นะ เราก็จะเห็นว่าธนาคารเนี่ยแค่อีตัว แลกเปลี่ยนเนี่ยราคาต่างกัน1สตางค์เนี่ยเขาแลกวันหนึ่ง เป็นหลายสิบล้านเนี่ยนะครับนะเขาก็กำไรมหาศาลนะครับ ทีนี้การซื้อขายเนี่ยนะครับนะในตลาด forex เนี่ยนะเราเป็นนักเทรดรายย่อยเนี่ยเราต้องซื้อขายผ่านโบรกเกอร์นะครับนะ ตัวโบรกเกอร์เขาก็จะให้เราวางเงินเป็นหลักประกันไว้นะสมมติว่าเราอยากซื้อขายสัญญา1ล็อตใช่ไหมครับเขาบอก1ล็อตก็แบบเมื่อกี้เลยเพราะว่าใน1ล็อตของ forex เนี่ยก็คือ 100,000 เหรียญนะครับนะ ถ้าเป็นใน เอาว่าทุกอันนะครับนะเขาก็อาจจะ base 100,000 เหรียญเช่นแลกเปลี่ยนเป็นยูโรกับดอลลาร์นะครับนะเขาก็จะ base ที่1ล็อตก็คือเราวางสัญญาขนาด 100,000 เหรียญนะครับนะซึ่งเราไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะครับนะเราก็จะใช้อัตราการทดนะครับมี leverage ครับเขาจะถาม เราให้ leverage เท่าไหร่นะครับนะเช่น ถ้าโบรกเกอร์เราให้ leverage 1ต่อ100นะครับหมายความว่าเราซื้อ1ล็อตเนี่ย เราก็ตัดไป100เท่านะครับนะเราก็ต้องวางเงิน 1,000 เหรียญนะเราก็จะซื้อขายเต็มที่ได้1ล็อตนะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อขายไป1ล็อตนะครับเราให้ 0.01 ล็อตก็ได้อันนี้คือเล็กสุดของการเทรดนะครับนะ 0.01 ล็อตใช่ไหมมันก็ สมมติว่าเราวางเงินไป 1,000 เนี่ยนะครับนะเราเทรด 0.01 ก็คืออะไรตัด0ไปมันก็คือสัญญาขนาด 1,000 เหรียญนะครับเราก็เทรดอย่างนั้นได้ไม่จำเป็นต้องเทรด1ล็อตนะ1ล็อตนี่เยอะมากนะครับนะ นั้นก็เทรดทีละ 0.01 ล็อตนะครับนะถ้าเราเติมเงินลงไปในพอร์ตของเรา 100เหรียญนะครับนะเราก็เนี่ยเขาก็จะไม่ให้เราเทรดเกินเนี่ย 0.1 หลอตนะครับนะ แล้วก็ทีนี้พอเราเห็นว่าพอราคามันขึ้นไปใช่ไหมครับเราปิดใช่ไหม ถ้าเรา 0.01 หลอตมันก็คือ ย้อนกลับมามันก็จะเป็นอันนี้แหละใช่ไหมก็คือ100,000เหรียญ 0.01 ก็ตัด0ไป2ตัวนะครับนะก็คือเนี่ยเราเทรดทีละ 34,000ก็ได้ตังค์ทีละ10 บาทนะครับนะ โอเคเรา 0.02 หลอตก็ทีหนึ่งเราก็ได้20 บาทใช่ไหมครับนะ เราเทรด 0.0 ถ้าเราเป็น 0.1 หลอตเลยก็เราก็ได้กำไรทีละ100 บาทนะแต่ว่า อย่าลืมว่าได้มันก็มีเสียใช่ไหมถ้าราคามันเคลื่อนลงไปเราเทรด 0.1 หลอตเนี่ยเราก็หายไป100 บาทนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับนะ เราฝาก100เหรียญใช่ไหม 3,400 ใช่ไหมหายไป100มันก็เยอะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเราทีละน้อยๆครับทีละ น้อยๆนะ โอเคนะแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเรายังดื้อเทรดเยอะนะครับเนี่ย มูลค่าสินค้าเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปตรงกันข้ามกับที่เราคาดการเอาไว้นะครับเช่นว่าเราบอกว่ามันจะขึ้นนะครับเนี่ยราคามันดันลงนะครับเนี่ยลงไป 0.1 สตางค์มันก็หายไป อย่างเช่น ตัวอย่างเมื่อกี้เรา ฝาก100เหรียญใช่ไหมครับ 3,400 ใช่ไหม หายเคลื่อนไป 0.1 สตางค์เราก็อาจจะเสียไป10 บาทนะครับนะแต่ถ้าเราไม่อย่างนั้นเราใส่ไป 0.1 เลยก็หายไป100 บาทนะทีนี้มันก็จะมี margin ของมันนะครับนะถ้าเกิดว่าเราเกินหมดราคาลบไปเกินกว่าเงินประกันที่เรา วางเอาไว้ ที่โบรกเกอร์กำหนดเราก็จะโดนจะเติมไหมนะถ้าไม่เติมก็เขาโบรกเกอร์ก็จะปิดบัญชีนั้นเลยนะครับนะซึ่งดีเป็นข้อดีนะเพราะว่าเราคาดไว้แล้วไงว่าเราฝากเอาไว้สมมติว่า100เหรียญเนี่ยเราก็จะไม่เสียเกิน100เหรียญหรอกปิดก็ปิดสินะมันไม่ไปทวงที่บ้านเรามันไม่ไปเคาะประตูบ้านเรานะครับนะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะเพื่อจะเติมเพื่อไม่ให้พอร์ตเราปิดนะ เพราะว่าพอปิดปุ๊บเนี่ยไอ้เงินทั้งก้อนนั้นเราก็จะเสียเลยนะครับเสียไปเลยนะ สมมติว่าเรายังถือเอาไว้ ราคามันลดลงมา 0.2 สตางค์เนี่ยแล้วมันอาจจะกลับขึ้นมาบวก 0.3 สตางค์ก็ได้แต่ถ้ามันถอยมามากเกินไปจนกระทั่ง ไอ้เงินหลักประกันเราหมดคือมันก็ลบมันเรื่อยๆสมมติลบไป500 บาทลบไป 1,000 บาทอะไรเงี้ย เราก็อาจจะ เขาก็จะเรียกว่าเกิน margin นะให้เติมพอร์ตไม่งั้นจะไม่ให้เทรดต่อนะครับนะแล้วก็ถ้าตัว ส่วนต่างมันหมดเงินประกันที่เราวางไว้ก็จะปิดพอร์ตไปแล้วก็เงิน100เหรียญเราก็จะเสียไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ การซื้อขายก็ถึงว่ามีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับนะเห็นไหมว่ามันมีความแบบ หายไปเลยนะครับไม่เหมือนเราไปติดดอยเวลาเราไปซื้อหุ้นทองคำใช่ป่ะสมมติไปซื้อปตท.โอ้โหติดดอยสูงลิ่วเลยลบไป 34% นะแต่ว่าเงินยังอยู่นะเงินเขาไม่ได้เอาเงินเราหายไปนะครับนะ เราก็ยังได้ปันผล หล่อเลี้ยงไปก่อนนะครับนะซื้อ AIS ซื้อหุ้นบลูชิพทั้งหลายนะครับนะแต่ว่าถ้า forex นี่คือพอมันลบไปเยอะๆเนี่ยมัน ปิดหายไปเลยเงินทั้งก้อนนะเราลงไปแสนก็หายไปแสนนะครับนะลงไปล้านก็หายไปล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาความผันผวนนะครับนะแล้วก็ การ คำนวณหลอตคำนวณขนาดของสัญญาว่าเราจะออก 0.01 ออก 0.02 ออก 0.1 หรือว่าออก 1 ล็อตไปเลยนะครับอันนี้เราต้องไปศึกษาคำนวณให้ดีนะครับนะ โอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ บัญชีซื้อขาย forex เนี่ยไม่รองรับโดยกฎหมายไทยนะครับนะถ้าเราไปดูโบรกเกอร์ก็จะไปออสเตรเลียนะไปไซปรัสไปประเทศแปลกๆนะครับนะขนาดในอเมริกาก็ยังมีเป็น บางเจ้าเท่านั้นนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะไปทางยุโรปทางอะไรพวกนี้ นะซึ่งเขาก็จะมี certificate นะแต่ว่ามี certificate ยังไงก็มีสิทธิ์จะล้มได้แล้วก็ไม่สามารถเอากฎหมายไทยไปทำอะไรเขาได้นะครับเพราะเขา ตัวโบรกเกอร์เขาอยู่ต่างประเทศเลยนะครับนะ โอเคนะเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้แล้วถ้าใครเห็นว่าอ้าวเราเสียตังค์ เอาฟัง content premium แล้วเราจะมาสะดุดตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะแสดงว่าคุณก็มาฟังแล้วเรามาแบไต๋จากที่เราไปไล่ดูคลิปโอ้เทรดแล้วดีอย่างงู้นอย่างนี้นะคลิปนี้ก็จะเป็นการหยุดเลยว่าคุณพร้อมหรือเปล่านะที่จะมาเราก็เสียเงินหมดนะครับที่ลงไปหรือบริษัทโกงนะผมก็ถูกโดนโกงไปเหมือนกันนะพูดตามตรงเลยคือ ไม่รู้ว่าใครโกงใครคือไปเทรดกับตัว prop firm แล้วก็ prop firm ถูกปิดนะเงินก็หายไปเลยซะอย่างนั้นเลยครับนะ หายเลยนะแบบไม่รู้จะไปเรียกร้องกับใครนะครับนะ ต่อให้ประเทศนู้นเขาบอกจะคืนเงินให้แต่เขาก็ไม่ มันก็มีโอกาสน้อยครับที่เขาจะมา contact กับรายย่อยที่อยู่ต่างประเทศนะครับนะอย่าว่าแต่เงินจะคืนมาทางช่องทางไหนเลย นะเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับนะ แล้วก็การเทรด forex โดยที่ฝากคนอื่นเทรดเนี่ย เสี่ยง2เท่านะเพราะว่าอะไรเพราะว่า นอกจากกลัว ตัวโบรกเกอร์จะโกงแล้วนะครับนะไอ้คนที่เราฝากเขาเทรดเนี่ยก็ยังไม่รู้เขาเล่นเก่งหรือเปล่าด้วยเขาอาจจะทำเสียหรือว่าเขาก็โกงเราซะเองนะครับนะยิ่งมีข่าว forex 3D นะให้ผลตอบแทนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็ยิ่งแบบไปกันใหญ่ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นการเทรด forex นะครับนะศึกษาก่อนนะครับนะศึกษาแล้วก็จะต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับนะอย่าไปฝากไว้กับใครนะครับนะไม่ต้องไปแบบไปลอกของใครหรือว่า ฝากเงินยิ่งฝากเงินฝากคนอื่นเทรดนี่ยิ่งร้ายเลยคือมีโอกาสที่เขาไปทำเจ๊งนะครับนะเจ๊งแล้วเขาก็ไม่ได้มารับผิดชอบให้ด้วยนะครับนะถ้าฝากเพื่อนเทรดนี่ยิ่งแย่สุดเลยเพราะว่าเราอาจจะทะเลาะกับเพื่อนได้นะครับนะ ก็เอาว่าคลิปเริ่มต้นนะครับเป็นการทักทายก่อนนะครับนะสำหรับคนที่ เทรดมาเยอะๆแล้วนะครับนะมาหาประสบการณ์เพิ่มก็จริงๆผมก็น่าจะบอกไว้ต้นคลิปว่าข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรที่คุณยังไม่รู้นะครับนะแต่ผมเผื่อว่าคนที่กดเข้ามานะครับนะมา ดูคอนเทนต์ premium แล้วยังเป็นมือใหม่จริงๆนะครับนะปรับตัวตอนนี้ยังไม่สายถ้าคุณยังไม่พร้อมนะครับนะ โอเคนะก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจจะศึกษาต่อก่อนก็ได้นะครับนะก็อันนี้แค่ศึกษานะไม่ได้เป็นการ ชักชวนมาเทรดนะขอย้ำว่าไม่ได้ชักชวนนะอันนี้คือให้เป็นความรู้นะครับเนี่ยถ้าเกิดคิดว่ารู้ดีก็ รู้ดีรู้มากก็เชิญนะครับนะถ้าเกิดว่า ดูแล้วมันยุ่งจังนะครับนะจะกลับตัวตอนนี้ก็ได้นะครับนะแต่ถ้าจะทำยังไงก็ขอแนะนำว่าทำด้วยตัวเองและก็ ใช้เงินที่เป็นเงิน เราไม่ใช่เงินเย็นนะ เป็นเงินที่เราตั้งใจจะเสียนะครับนะเสียได้เสียเราไม่เสียใจเสียแล้วเราไม่เดือดร้อนนะครับนะไม่ใช่ว่าเหมือนเล่นหุ้นเอาเงินเย็นมาซื้อกองทุนเอาเงินเย็นมาซื้อ ไม่อันนี้คือเป็นเงินที่คุณคิดแล้วว่ามันจะต้องเสียแน่นอนนะครับนะแต่ว่าเดือนนี้คุณจะซื้อหวย80 บาทเนี่ยนะคุณก็รู้ว่าโอกาสถูกมันน้อย เดือนนี้โดนรับประทานแน่ๆนะ80 บาทหรือใครซื้อหวยชุดอย่างเงี้ยก็ มันเสี่ยงแบบนั้นเลยนะครับนะคือมันหายไปเลยแล้วไม่มีใครมานี่ด้วยบวกกับเขาอาจจะโกงเรานะแต่ก็ยังไม่เท่าฝากคนอื่นเทรดหรือว่าไปรวมกองทุนแบบ forex ทีดีฝากเงินมารวมทุนกันเดี๋ยวจะมีคนไปเทรดให้อันนั้นน่ะ ไม่มีใครได้กำไรแน่นอนนอกจาก คนที่มาหลอกเรานะครับนะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็จบเป็นคลิปเริ่มต้นนะครับนะสวัสดีครับ